สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
มีแต่หัวใจนะ
เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ
ตายเหอะตายเหอะ
สวัสดีครับพี่ป้าง
สวัสดีปีใหม่ครับ
แม่แม่ผมได้กับอัศนีวสันต์เหรอ
วสันคุยอะไรอะ
ว่าสั้นนะว่าสั้นนะ
ชอบด่าคุยอ่ะ
เออ
ชอบด่า
เออมึงด่าควยไม่พอมึงด่าว่าสั้นอีก
นิดหน่อย
โอ้ ด่าควยไม่ว่าด่าว่าสั้นนี่โอ้
แม่เลี้ยงดู
เกินไป แล้วกูเลยแล้วนี่กูเลยแล้วนี่
เลี้ยงดูมาอย่างนี้เหรอครับ
โอ้
ช่องให้กูพูดบ้าง
อย่างวะ อ่ะนึกจะเงียบมึงก็เงียบกันหมดเลยเนาะ
เจนครับ
สติปิดบ้านกูเลย
ครับ
แล้วมึงเป็นควยอะไรรู้จักออนโดไหมแต่เดี๋ยวมึงเจอกูเลย
เออครับเดียวกับพี่กู
สวัสดีครับ
พี่กูเลย
บอสแม็กออนโดอ่ะพร้อมสด จัดได้หมด
เออเอานี้เอาดิ เอาดิเอาดิเออ
เออ
รู้จัก ยังมาทำเป็นเฟี้ยวได้พวกมึง
เฮ้ย
นะ
ไอ้นี่มันบีแอคคาราบาวหรือเปล่า เฮ้ย
นี่มากับเรา
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ย
วันนี้นายไม่อยู่นะ
เฮ้ย
อันนี้ใครอ่ะ
ดีพีแอคคาราบาวไงโอ้โหโดไม่รู้จักเหรอโอ้โหสวัสดีครับพี่
ไม่ใช่ เขาบอกพี่แอดไม่อยู่เมื่อกี้เขาจะกำลังจะชงไปทางอื่นแล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้โหพี่นี่โอ้โหตับนี้
ให้ตายเดี๋ยวจะพลาดอีกแล้วเนี่ย
โกพี่เล่นซะผมเพี้ยนมาแล้วน่ะ เพี้ยนแล้วเนี่ย
น่าจะเพี้ยนก่อนที่ผมเข้ามาแล้วนะ
Yes.
โอ้ยเจ็บ
Excellent work.
เบอร์หนึ่งแต่แรกคุยกันหลังๆเจอแก๊งนี้เข้าไปไม่ไม่พูดแล้วกูไม่
เพราะว่าถ้ากูคุยกับมึงรู้เรื่องกูก็ไม่ปกติแล้วล่ะ ปล่อยให้พวกกูพวกมึงมั่วกันสามคน อย่างวะว่าสั้น
หนัวเอ้ยบนเครื่องแม่งด่าคุยไม่เท่าไหร่เนี่ยบอกบอกว่าสั้นนี่นะ
โอ้ยเกินไปเลยกูขึ้นเลยกูปี๊ดเลยกูจะไม่ด่าใครนะเมื่อกี้
สองเซนมันก็ไม่ถือว่าสั้นนะ
เฮ้ยสองเซนไม่สั้นเลย
Excellent work.
ถามเบอร์หนึ่งที่สองเซนสั้นไหม
ฉายาพี่เอ็มก็เลย
ถ้าเบอร์หนึ่งบอกว่าสองเซนไม่สั้นละเรียบร้อยเบอร์สี่กูไม่ถามมึงต่อหรอก เย้
ปิดใบกันเลยเดียว
พี่น้องยาวไปฮะ
เอ้ยปืนมันหายากหาเย็นซะแล้วเกินนะ
จะเจอได้ยังไงมึงวิ่งตามกูอยู่เลยด้วยบ้าเฮ้ยเอ้ยโอ้ต่อหน้าต่อตาแต่ข้างหน้ามีเอ็มโฟ
เฮ้ย ผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆ
เอางี้นะ เบอร์หนึ่งเธอไม่ต้องไปเลิกกับเบอร์สี่หรอกนะเอาแค่แอบแซบได้ไหมแอบแซบอ่ะ
เฮ้ย ว่ะ
แอบแซบกับเราหรือแอบแซบกับแฟนเราอะ
อุ้ย
พูดได้เคลียร์
โอ๊ยตายแล้ว
อืม คือตายแล้ว
ทำไมเธอพูดอย่างนี้ล่ะฉันก็ต้องแอบแซบกับแฟนเธอสินะแคนีไปตายเถอะ
เอ๊ะ
อยากได้ระเบิดไหม
เอ้ยระเบิดถังขี้แหละจังหวะนี้น่าจะเหลืองแล้วล่ะ
พี่ตาล ติด
อะไรวะเนี่ย
ติดเรื่องเลย
เฮ้ยกูมีเบอร์คูณหกอีกทีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้เก็บมา
ข้างหน้า
พี่ผมคิดถึงเลโต้อะพี่
ใจเอ๋น้องสาวไปกับพี่เปล่าพี่มีรถ เนี่ยเหมือนในชีวิตจริงอ่ะชอบแซวสาวขับรถผ่านอ่ะ โอ้โห โดโดโดหัวหัว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วพี่กดหัวทำไมเนี่ย
กดผิดจะกดเงย
อืม
Marked a location.
โอ้ยคันคอไว้กูเป็นอย่างวะเนี่ย ไหน
เฮ้ยไอโด
ครับ ไงพี่
เอ็งอย่ามาฟาร์มใกล้พี่นะ
I got supplies.
เอ้ยผมใส่แมสพี่ผมใส่แมส
เหรอตรงนี้มีคนสี่อัน
อ้าวพี่ พี่พี่ดูดูผมใส่แมสตลอดพี่ช่วงตั้งแต่โควิดปีที่แล้วแล้ว
Watch out.
เบื่อแล้วใส่แมสพี่อยากใส่เดี่ยวอ่ะตอนเนี้ย
เนี่ยพี่พี่ดูดินี่ผมใส่แมสตลอดพี่เห็น
เฮ้ยเออว่ะ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหมวก
ใช่ พี่แหละพี่แหละไม่ดูแลตัวเองเลยไอ้ตาย
Yes.
อ่ะรู้หรือเปล่า
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโด
อย่าตาโดน
น
ตอน
สักที
เตะ
ก็รอมานานแรมปี
อืม
ก็ยังไม่มี
เฮ้ยข้างหน้ามีตัว
อืม อืม
วี่แววเลยสักที ไอ้หนุ่มบ้านไหน วัดซ่านมันถึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันยิงกับที่อื่นอยู่นะ
เอ้ยผมสติลคิวมาไม่ได้วะพี่มีหลัง ได้ได้ด้วย
นั่นไงจริงด้วย มึงเอาบอล่ะมึงจะเล่นกับกูเลย โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย
เฮล
โอ้มา ไอ้เชี่ยมีสโมกเลยแล้ว
เฮล เฮ้ย
เกมอยู่หัวพานเหรอ
ขอโดนด้วย
ไอ้ผมดึงผมดึงเอ้ยไม่ได้มาอยู่หน้าเลย
ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป
พี่สโมกเกมสโมก
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน
มันจะชาร์จเนี่ยผมไม่มีปืนยิงไกลไง
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ
ใช่พี่มันอยู่อยู่บนนู้น
เจ็บ เจ็บอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
ผมไม่เก็บเสียง
เข้าอ่ะ ซ้าย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยข้างหลัง
บวยมาจากไหนวะ
โดโดเอาข้างหลังก่อนไปเลยดันไปเลย เล่นงี้ไม่ได้เล่นงี้ไม่ได้ต้องเอาข้างหลัง นู่นนู่นนู่นเจอละ โอเคเล่นได้แล้ว
สวยหลังเคลียร์หลังเคลียร์หลังเคลียร์
หลังเคลียร์เล่นได้แล้ว
Okay.
กระสุนเขียวหมดอะ
วิ่งกลับวิ่งกลับ
หมดแล้วกูสุน
มุมยิงเยอะเกินนะอยู่เว น้อง
ได้
ได้กระสุนเพิ่มมาสามสิบว่ะ
นี่เกือบรู้ห้องยางกู ไม่ใช่นะไอ้ชมพูเจ็บจัด
ไอ้เหี้ยมุมนี้ยิงไม่ได้เลยอะ
โอ้โหกระสุนหมดไม่มีสโมกด้วย
กลับได้ไหมนะเพื่อน
กลับไม่ได้ด้วยมันล็อกไว้เลย เอารถมาแล้วด้วยบ้าเอ้ย เมื่อเอาไป
มีรถอยู่ตรงเนี้ย
อะไรแม่งรอสุดเจ็ดมาสองร้อยกว่า
ซ้ายมือเอาเปล่าเฮ้ยอุ้ยยิงฟรียิงฟรี
เฮ้ย
หาที่เล่นเลยหาที่เล่นเอาเลย
นี่นี่นี่เล่นนี่เล่นนี่แหละยิงฟรีจะไปทำไมเสี่ยงอะ
พี่วงสิบสามวิอ่ะพี่เอ็ม
สวย ไปนะไล่ไปนะเดี๋ยวผมขับรถ ไปไอ้นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวป่วนเดี๋ยวป่วน
อ๋อพี่เอ็มอยู่หลังเนินหลังเนินหลังเนินหลัง
มันมันบวกกันเองนะเราวิ่งขึ้นเนินก็ได้
ระวังระวังแล้วออกออกไปไม่ได้นะระวัง
เฮ้ยมันมีรถตรงนี้คันนึงนี่หว่า
มันนอนแน่เลย
เหี้ย หมด
หมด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 
สวย
บ้านมีตัวแน่เลยผมว่าชนแม่งเลย
อุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหหมดพอดีน้ำมันแล้วหมดอย่างเงี้ยไอ้บ้า
น้ำมันหมดโอ้ไอ้บ้าเออ
เฮ้ยมีหลุม
เอ้ย
โอ้มีบังเกอร์ให้นิดเดียวอีกนะ
เจอก้อนสองไหม เฮ้ย มีเคาะมา
เมื่อกี้มาแนวแนวที่ผมมาเห็นปะ
อืม โอ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
นั่นแหละ
อยู่ในหลุมเลย
เอาหลุมล่างเหรอ
โอ้ย
โอ
หลุม้มาอีกแล้ว
ย ไม่น่าเลย
ดึงได้ปะน่ะ
โอ้ ผมหลับหลบหลังต้นไม้ถ้าสโมกมาได้อยู่
Okay.
กะว่าจะวิ่งมาเล่นมุมนี้
เพียบดึงได้ปะ
ได้
ได้ครับได้ได้
โอเค เบอร์หนึ่งถอยกลับมาถอยกลับมาเบอร์หนึ่งถอยกลับมาในวง เจ๊เจ๊เจ๊ถอยกลับมา ไปยิงน้อง
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
เบอร์ไหนอีกวะเอา แป๊บนึง
<laughs> ตัวซ้ายผมไม่รู้ไงผมยิงตัวขวานกไป ส่งไปอีกทีไม่เห็นบอล เอ ดับเบิลยู ผมหายเลยบ้า
วงจะมาแล้ว
ทันอยู่พี่ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
โอ้ยโล่งเลย มันดึงแน่เลยพี่รีบดัน
ไหนอะตรงยิงไว้ตรงไหนอะ
เริ่มดึงเลยเหรอ เกิน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปดิ
อุ้ย
ได้ตัวสุดท้ายควยเฮ้อ
โอ้โหแม่งเอ้ยดึงกันกูไม่ได้ยิง
โอ้โหเกินไป
เฮ้ยโห
จบแล้ว
เกิน
ดึงกันทันโอ้
มันเยี่ยมยอดไปเลยนะ แหมเมื่อกี้เล่นมุกไอ้เล่นมุกอยู่ดีๆแม่งแบบ
ดีเนาะ
ตึงไปเลย
ตึงปุ๊บ ไปไม่ถูก
ตึงไปเลย
แม่
กันเลยสัตว์
ทีนี้
งตึงยาว
เป็น
โอ้
เลยพอตึงก็
ตึงไปเลย
โห
ตึงยาวเลย
โอ้เหลือจะเชื่อ